กินไปตั้งเยอะแล้วเพิ่งมาเห็นค่ะมันเป็นหมออ้อยของคุณเจ้าของร้านจริงๆค่ะ เฮ้ย เส้นอะไรดำๆอ่ะอย่าบอกนะว่าเป็นขนหมออ้อยอ่ะหล่นตามทางเลยค่ะตอนที่เขาเอามาเสิร์ฟเนี่ยขนหมออ้อยอ่ะมันคงจะปลิวเข้ามาในนี้อะค่ะงั้นคุณก็พิสูจน์สิอ่ะชิมเลยชิมดูสิคุณกล้าไหมอ่ะ
เซตข้าวแช่จัมโบ้ที่ลูกค้าสั่งได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวนะ เนี่ยนะเหรอเรียกว่าเมนูข้าวแช่ ทำไมหน้าตามันดูธรรมดาแบบเนี้ยมันไม่เหมือนที่ฉันคิดไว้เลยอะ เนี่ย ดูนี่สิร้านอื่นเนี่ยเขาทำมาแบบเวอร์วังอลังการฉันน่ะเห็นว่าร้านคุณน่ะมีเมนูข้าวแช่ขายฉันก็เลยเข้ามากินดูแต่ได้แค่นี้เนี่ยนะ
ที่ร้านเรามีแต่ข้าวแช่หน้าตาธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ พอดีว่าร้านเราขายแค่เซตละแปดสิบเก้าบาทเอง เราอยากทำข้าวแช่ขายในราคาที่คนทั่วไปเข้าถึงได้นะคะ
โห ราคาแปดสิบเก้าบาทแต่ได้แค่นี้เนี่ยไม่คุ้มเลย
อืม ถ้าลูกค้าอยากทานข้าวแช่เหมือนในรูปที่หน้าตาดูสวยๆเว่อร์ๆเนี่ย ฉันแนะนำให้ไปร้านข้าวแช่ชาววังที่ร้านใหญ่ๆดีกว่านะคะ ส่วนมากเนี่ย เขาจะขายกันที่เซตละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ถ้าลูกค้าไม่อยากทานที่ร้านเราเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่ากันค่ะ
ไล่ให้ไปกินร้านใหญ่ๆแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายล่ะ เออเออเออฉันกินอันนี้ก็ได้
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ เอาน้ำเงี้ยวมาพอดีเลย พี่ฝากเอาไปเก็บหน่อยนะ พอดีพี่จะออกไปซื้อของข้างนอกน่ะ ฝากดูร้านด้วย
ขายข้าวแช่เสร็จละแปดสิบเก้าบาท ดูสิได้กับข้าวแค่สามอย่างเอง ร้านเนี่ยงกมาก เฮ้ย เส้นอะไรดำๆอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นขนหมออ้อยอ่ะ เจ้าของร้านเนี้ยไม่ใส่กางเกงในหรือไงเนี่ย ขนร่วงเต็มพื้นเลยอ่ะ แบบเนี้ยต้องสร้างเรื่องสักหน่อยแหละ โทษฐานที่ร้านเนี่ยให้กับข้าวน้อยกินก็ไม่อิ่ม ฉันจะเอาคลิปหลักฐานอันเนี้ยไปเป็นหลักประกัน จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าข้าวแช่ชุดนี้ มื้อเนี่ย จะได้ประหยัดเงินไปได้อีกมื้อหนึ่ง
แต่งตัวแบบนี้เหมาะกับการมากินข้าวแช่ยิ่งนัก
คุณคะ คุณจะมากินข้าวแช่ร้านนี้เหรอคะ อย่ามาค่ะหนีไปไม่ต้องมากินร้านนี้นะคะคุณรู้ไหม ข้าวแช่ร้านเนี่ยมีขนหมออ้อยของเจ้าของร้านตกเต็มเลยค่ะดูสิดูนี่เต็มเลย
เฮ้ย ทำไมมันอยู่ในนั้นน่ะ
คุณไม่ต้องรู้หรอกค่ะว่าทำไมมันถึงอยู่ในนี้ เอาเป็นว่าฉันมีหลักฐานนะคะ ว่าขนหมออ้อยเนี่ยมันเป็นของคุณเจ้าของร้านแน่ๆฉันถ่ายคลิปไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวคุณดูเลยนะคะ นี่ค่ะดูเลยค่ะ
หล่นตามทางเลยค่ะ หืม นี่คลิปจริงใช่ไหมคะ ไม่ได้ตัดต่อใช่ไหม
คลิปจริงสิคะคุณฉันเนี่ยถ่ายเองกับมือเลย ฉันคิดว่าตอนที่เขาเอามาเสิร์ฟเนี่ย ขนหมออ้อยอ่ะมันคงจะปลิวเข้ามาในนี้อะค่ะอีฉันเนี่ยกินไปตั้งเยอะแล้วเพิ่งมาเห็นค่ะ อยากอ้วกเลยค่ะคุณคุณอย่ามากินร้านนี้นะคะออกไปเลยค่ะออกไปค่ะคุณไปหนีไปค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้คุณไล่ลูกค้าฉันออกไปจากร้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนไล่ออกไปเองเพราะอะไรรู้ไหมคะ ดูนี่สิ อาหารที่คุณเสิร์ฟฉันมาแต่ละอย่างเนี่ยมันมีขนหมออ้อยของคุณเนี่ยร่วงหล่นเต็มไปหมดดูดูสิ
ฮะ ขนอะไรนะคะ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ร้านฉันเนี่ยสะอาดมาก ไม่มีทางที่จะมีเศษอะไรอยู่ในอาหารหรอกค่ะ
ถ้าไม่ใช่เนี่ยแล้วมันจะเป็นอะไรอีกล่ะคะ นี่มันเป็นขนหมออ้อยของคุณชัดๆแล้วฉันเนี่ยก็ถ่ายคลิปไปด้วยเดี๋ยวคุณดูเลยนะ เน่ คุณดูสิคะ เห็นไหมว่ามันหล่นตามพื้นเต็มไปหมด ถ้าไม่ใช่ขนหมออ้อยมันจะเป็นอะไรอีก
นั่นไม่ใช่ขนแบบที่คุณคิดนะคะ นั่นน่ะเป็นสาหร่ายเส้นผมค่ะ ฉันเพิ่งออกไปซื้อมาเมื่อกี้ แล้วที่มันหล่นที่พื้น อาจจะเป็นเพราะถุงมันรั่วค่ะมันเลยร่วงบนพื้นแบบนั้นนะคะ
สาหร่ายเส้นผมงั้นเหรอ คุณอย่ามาแถหน่อยเลย งั้นคุณก็พิสูจน์สิว่ามันเป็นสาหร่ายจริงๆ อ่ะชิมเลยชิมดูสิคุณกล้าไหมอ่ะ
เห็นไหมคะว่ามันกินได้ แล้วคุณดูนี่ ถ้าเป็นสาหร่ายเส้นผมเนี่ยเวลาโดนน้ำมันจะละลาย แต่ถ้าเป็นขนแบบที่คุณว่าเนี่ย โดนน้ำไปเนี่ยมันไม่ละลายแบบนี้หรอกค่ะ แล้วถ้าคุณยังไม่เชื่อเนี่ยฉันจะไปเอามาให้ดูเดี๋ยวนี้ละค่ะ นี่ค่ะ สาหร่ายเส้นผม หรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยเรียกว่าฝ้าไฉ คนจีนเนี่ยเขานิยมนำไปประกอบอาหารค่ะแล้วที่ร้านฉันเนี่ย ก็มีเมนูสาหร่ายเส้นผมด้วย นี่ไงค่ะ
อ้าว สาหร่ายเส้นผมเองเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณทำให้ลูกค้าฉันเขาเข้าใจผิด คุณต้องออกไปขอโทษลูกค้าคนนั้นแล้วก็ไปเล่าความจริงทั้งหมดด้วย ส่วนคลิปเนี่ยคุณก็ต้องลบออกให้หมด ถ้าคุณไม่ทำตามที่ฉันบอกเนี่ย ฉันจะฟ้องคุณ ข้อหาที่ทำให้ร้านฉันเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
จากที่จะได้ประหยัดเงิน แปดสิบเก้า บาท แต่ถ้าร้านฟ้องขึ้นมาคราวเนี้ยได้เป็นหนี้แน่ โอเคค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันเนี่ยจะออกไปขอโทษลูกค้าของคุณแล้วก็พูดความจริงให้หมดเลยแล้วฉันเนี่ยก็จะลบคลิปอันนี้ด้วย แต่ว่าคุณอย่าฟ้องฉันเลยนะคะนะ
แล้วถ้าคุณออกไปแล้วแล้วเกิดหนีไปเนี่ย ฉันก็จะเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนั่น ฟ้องคุณแน่ค่ะ ฉันเนี่ยจะจับตาดูคุณอยู่นะคะ
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปขอโทษลูกค้าของคุณแล้วก็พูดความจริงให้หมดเลยส่วนคลิปเนี่ยฉันก็จะลบเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวฉันมาค่ะฉันไม่อยากโดนฟ้องค่ะคุณเดี๋ยวฉันมานะ คุณคุณคุณคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ คือว่าคลิปที่ฉันให้คุณดูอะที่จริงแล้วมันไม่ใช่ขนหมออ้อยค่ะ ฉันน่ะเข้าใจผิดเองที่จริงแล้วมันเป็นสาหร่ายค่ะคุณ ฉันขอโทษจริงๆนะคะที่ฉันเข้าใจผิดอะ แต่ว่าคุณช่วยกลับไปกินร้านอาหารร้านนั้นได้ไหมคะถ้าคุณไม่กลับไปเนี่ยเจ้าของร้านอะเขาจะฟ้องฉันค่ะ นะคะคุณฉันขอร้องค่ะนะคะ
ฉันกลับไปก็ได้ค่ะ แต่วันหลังเนี่ยคุณอย่าใส่ร้ายร้านคนอื่นอีกนะคะ ร้านเขาเกือบเสียหายเพราะคุณเลย